ร้านของเราเปิดแล้วนะคะ วันนี้มีบุฟเฟ่ต์ค่ะพี่น้องคะ อุ้ย สาวอุดรเพิ่งมาจากร้านนี่ นี่ พันในบักจากบ้าน ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าเลยนะคะ ไป อุ้ยหนาว เข้าข้างในบ้านกันนะคะ นี่ค่ะ แอนเปลี่ยนโต๊ะใหม่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกับข้าวของเราว่าวันนี้กุ๊กใหญ่เฮาได้อีหยังแน่ค่ะ ลูกค้าก็มาแล้ว <laughs> มื้อนี้นะคะ หน่อไม้หมูค่ะ ผัดผักกุ้งค่ะพี่น้องคะ เลิศเลอเปิดเสอคือเก่าค่ะ แนวกินเฮานะคะ แกงกะทิหน่อไม้นะคะ ป๊าด เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง เบิ่ง เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะมา ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนค่ะ มากินอาหารแสนอร่อยของเราได้เนาะค่ะเนาะ เลิศค่ะ <laughs> บ่มีนะคะ บ่มีอัน หอม หอมทอด บ่แม่นปลาหมึก เขาโซกันว่า ฮะ บ่แม่นปลาหมึกแม่ หอมทอด เออ ลาวว่าปลาหมึก ลาวว่าบ่แม่นปลาหมึก หอมทอด เออ ลาวว่าปลาหมึก ข้อยลาวว่าบ่แม่นปลาหมึก หอมทอด บ่ขายปลาหมึก ความหมายน่ะ
Man vet inte riktigt.
Det är vad heter det? Ringlök?
Lök.
Ja.
Och så är det bläckfisk.
Nej, inga bläckfisk. <laughs> Vi säljer inga bläckfisk.
Gör ni inte det?
Nej.
Ja, vad bra.
<laughs> <laughs>
Man vet aldrig, va?
Jo, det är bra, det fråga.
Man måste ju fråga.
Jajamän, det är exakt. Bestämma. ลูกค้าย่านเป็นปลาหมึกค่ะ กินจนว่าร้านสิปิดแล้วก็ยังบ่จักอยู่ วันนี้เราจะกินข้าวกับอะไร เวียกเฮากับบ่ใส่ย่อยที่มื้อนี้เห็นบ่ เอ้า กำลังไปใส่วะ สิปลาบอกกะลีมานั่งเฮ็ดนิ้วพอดีเลยนี่
ให้นั่นก็นั่น
ให้หยัง ฮอลแลกชิป
เขาเพิ่งมาถามอีกนะ มันละเอียดยิบ มันจะได้หลัง
สิสั่ง โอ้ บ่ได้เด้อ สั่งของวันจันทร์นี่ตื่นบ่ทัน จั่งใดดี สิต้องสั่งไว้แต่วันศุกร์เด้
ก็คือเขาถามว่า
ค่ะ เขาก็ขึ้นของ เขาก็ขึ้นของแม่นบ่ล่ะ
สั่งไว้วันศุกร์
ยังว่าข้อยก็บ่ทันเคยจักเทื่ออยู่
เสาร์ก็ได้เนี่ย
เสาร์เขาปิดออฟฟิศนั่นแหละ เขาเปิดจันทร์ฮอดศุกร์ออฟฟิศ
งานอยู่ปิดออฟฟิศ
บ่รับ บ่เอาออเดอร์นะ เฮ็ดล่ะ คันเฮาเคยเฮ็ดนั่นแหละ เฮามาเปลี่ยนเวลามันสิสับสนแหน่จักหน่อย อู้ แม่นใหญ่นั่นขึ้นโต๊ะนั่นเกือบบ่ได้ ลาวก็เตี้ยคือข่อยเนาะ
โอ้ ดีครับ โคตรบ่ทันบาดนี้
เบิ่งโทรทัศน์กันน่ะ เขาเฮ็ดงานสิล้มสิตาย เจ้าของสิมาเบิ่งโทรทัศน์บ่ หัวแอน เบิ่งว่าล่ะเด้
เนี่ย ถ่ายแต่มาคลิปนี่
ถ่ายเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่เคยเฮ็ดคลิปอันนี้ เจ้าก็อย่าว่าเด้อ ลูกค้าถามเป็นอาทิตย์แล้ว
จังก็สิเอาให้เจ้าเบิ่งจังได๋
เจ้าบ่เคย
Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. บักกุ้งมา
ของใหม่นะที่
บอกกับเขากันนะ Ska ni beställa? Ja, ni kommer det därför jag tänker ska se till, ja, det är lugnt. <laughs> Det är lugnt. Det är lugnt.
ฮะ ไปหยังน้ำ
หนาว
เอาหนาวก็ต้องซื้อเสื้อผ้าลิกติดต่อลูก บัดขี่จักรยานมา
หนาวบ่ ถ้าเดือนเนาะ เดือนมีนา เดือนหน้าก็เดือนมีนาไปเริ่ม
มันนั่น มันก็ต้องจั่งซั้นอยู่แล้วแม่ หน้าหนาวแม่ ทินต้องหาซื้อของที่มันริกติด ซื้อส่งขวคากพุ้นแม่หำ ขี่จักรยานจักนาทีหันทิน เออ ทินขี่จักรยานจักโมงหัน เอาจักนาที
จักรยานที่มื้อเช้า
ตาคืออึบเถาะ
มันเวลามื้อเช้า เพราะว่า
เออ มันที่
ข่อยจักรยานข่อยเนี่ยแบบ 2 ขีดหนึ่งแม่ ขี่มันนี่โคตรช้าเลย คือจั่งข่อยย่างเอานี่
เออ
ตอนนี้เอาข่อยก็คิดว่ามันช้า
เจ้าเฮ้ย
Jag är nummer 13.
อ๋อ
Vegetarisk. Ja, ja, vegetarisk vill jag ha.
เออ
Jag tar en buffé. Jag väntar på hennes mat, jag äter här.
Ja, ät här.
Ja.
Ja. Så. Ska du ha någonting att dricka?
Ja, en Pepsi vill jag ha.
Ja, vi får se. Ska ni betala för sig?
Nej, jag kan betala.
Buffé, vegetariska, en dricka. Så, 260.
Ja.
Tack, tack, hej då.
Ska du inte ha en dricka?
Det är hon henne ingår dricka.
Ja, det ingår.
Ja.
Vad vill du ha då?
ผัดไทยกินนี่ Jag kan fixa den.
Tack så mycket.
Varsågod. เครื่องหมายตกใจบ่ คือได้บอกเขาเด้
เครื่องหมายตกใจ
Det är varmt.
ซิมเบิ่งนะ ตำมื้อเอาเมียมาใหม่มันค่อนข้างที่สิยบบิดอยู่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ